โอ้ โอ้ ลงไปแล้ว ทุกคนตอนนี้พี่เซกำลังลงมานะ ตอนนี้เราอยู่ฮาร์เบอร์แลนด์ เมื่อกี้น้องซินนี่น้องซินกำลังปีนอยู่ทุกคนน้องซินกำลังปีนอยู่ ไปแล้วไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวดูหน้าน้องซินเดี๋ยวดูหน้าน้องซินใกล้ๆ หนึ่งสองสาม สไลเดอร์เลย อันนี้เป็นทีมปีใหม่นะนี่ ไปตรงไหนอีกลูกไปตรงไหนอีก อุ้ยมีงูด้วยงูยักษ์ด้วย โอ้ มีงูยักษ์ด้วยทุกคนเดินบนงูยักษ์ โอ้ เดินบนงูยักษ์ ไหนเราเดินตามงูไปดีกว่าเอานี่เต่าทองอุ้ยน้องซินอะไรเอ่ย อ๋อต้องกดให้โดน อ๋อนี่ต้องกดให้โดน โอ้โหมันไกลขนาดนั้น นี่น้องซินมาช่วยพี่เซียนกดก่อนเร็ว เดี๋ยวพี่เซียนกดไม่ทันมาช่วยพี่เซียนกดก่อนเร็ว ช่วยกันกด พี่เซียนก็ให้น้องกดฝั่งหนึ่งเลยลูก ฮู้คุณนะทุกคนเนี่ย สูงมากเลย พี่เซียนเหนื่อยละ
กดได้34กลุ่มไป
โอ้ยก็หนูรีบกดอะไรขนาดนั้น เนี่ยน้องปีนขึ้นไปตรงนู้นแล้วลูก ดูสิ มาตามน้องไปสิ เร็วเร็วเร็วตามน้องไปตามน้องไป ฮู้ อุ้ยนี่มาขึ้นทางนี้แล้วเนี่ย โอ้ มาอ้าว คนละฝั่งอ่ะเราอยู่กันคนละฝั่ง เอามาจะไปยังไงอ่ะโอ้อันนี้สูงมากเลยทุกคน โอ้ลงมานี่สูงมากเลย หนูจะไปสไลเดอร์ไหนอะลูก อันแดงนั้นเหรอ เดี๋ยวมาจะไปทางนี้ดู โอ้ สูงมาก สูงจริง โอ้ นี่มาม่าถ่ายให้ดูนี่ ข้างล่างเป็นอย่างนี้สูงขนาดนี้เลย นี่แล้วก็มีสไลเดอร์สีแดง มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้ยไปนู่นแล้ว โอ้ ลงไปนู่นเลย ไปหาน้องตินดีกว่า ไปนู่นนะ เราวิ่งมานะพี่เจนเขาจะเล่นกล้วยลูก เนี่ยอันสูงๆนี้เลยอ่ะ โอ้ยพี่เจน น่ากลัวไหม น่ากลัวไหมไม่น่ากลัวเลยเหรออุ้ยน้องซิน น้องซินบอกจะเล่นด้วยน้องซินจะเล่นเหรอน้องซินจะเล่น
อยากเล่นอ่ะ
อุ้ยน้องซินจะไปเล่นกล้วยเอาไปอ่ะเอาเดี๋ยวมาถ่ายให้อุ้ยฟันก็จะหลุดระวังฟันหลุดนะ กล้าเล่นเหรอเล่นได้ไหมถามพี่เขาสิ ถามพี่เขาสิเล่นได้ไหม โอ้น้องซินจะเล่นกล้วยทุกคน กล้วยสูงมาก กล้วยสูงมาก เล่นได้ไหมเล่นไม่ได้งั้นลงมา น้องซิน ตัวเล็กเกิน เอาไป ไปเล่นอย่างอื่นตัวเล็กเกินไปลูกหนูเล่นไม่ได้เอาไปเอาลงอย่างนี้เลย เดี๋ยวมันเบรกไม่อยู่เดี๋ยวมันเจ็บ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปดีๆไม่สไลเดอร์ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ ลงดีๆ หันหลังลงอ่ะไปอ่ะตอนนี้กำลังเป็นลิงอยู่ทุกคนบันไดลิง จะได้ไหมเนี่ย ห้อยอยู่ยังไง จะได้ไหม ต้องให้พี่เซียนจับเด็กพี่เซียนจับแบบให้มันเฉยๆเนี่ย ต้องระวังนะระวังนะ ได้ไหม ไม่ได้หรอกลูกอุ้ยอันนั้นสไลเดอร์สูงน่ะสีแดงอ่ะ
ได้ไม่ได้เลยดิ
อะไร
อยากเล่นไอ้ยกเยนี้ด้วย
เอาโยกแยกอันนั้นก็ต้องขึ้นไปสิลูกเล่นได้ไหมอ่ะ ไปยังไงเนี่ยเขาไปอย่างนี้เขาขึ้นตรงนี้ เอาไป
ตรงนี้ไป
สไลเดอร์นี้สูงมาก มันสูง
หมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
เอาไหน
โอ้ยแบบมาต้องปีนตามไปใช่ไหมเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย มาม่าจะไหวไหมเนี่ย
พี่ไปแล้วนะ
โอ้ย โดนบังคับโดนลูกบังคับอ้าวมีประตูลี้ลับด้วย ประตูลี้ลับ
ไหนซิน
นี่ไงอุ้ย เราต้องไปทางนี้เปิดประตูไป เฮ้ย แล้วก็ไปทางโน้น เฮ้ย มาม่าจะเดินได้ไหมเนี่ย เออนั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้ยหล่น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 แล้ว แต่มาม่าจะเดินนะเฮ้ยแล้วมันพื้นมันใสด้วยอ่ะทุกคนนี่ข้างล่างอ่ะ พื้นมันใส ลอ่ะ มามารออยู่ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่เดินได้ไหม
เร็ว เดี๋ยวช่วย
อ่ะหนูก็ไปก่อนสิ
เดี๋ยวช่วย
โอ้ยมาม่าก็ถือ เดี๋ยวช่วยโยกให้มาม่าหล่นนะสิ เอามาม่าเดินผ่านมาได้แล้วทุกคน ด่านต่อไป ไปด่านต่อไปอะ อะไรอันนี้เหรอ เดี๋ยวพี่เซนโอ้ยพี่เซนจะเล่นอันนี้สไลเดอร์นี้ไปละไหนอ่ะ3 2 1ไปถึงไหนแล้ววะ ไปโผล่ตรงนู้น นู่นเดี๋ยวดูพี่เซนโผล่ไหมอ่ะ อ้าวมีสองฝั่งพี่เซนอยู่ฝั่งนี้ พี่เซน นี่ต้องไปฝั่งนั้นแล้วก็สไลเดอร์มาเนี่ยแล้วก็สไลเดอร์มา แล้วก็นั่งลงมานั่งลงมา ตะกุยเป็นหมาเลยอ่ะนั่งลงมา1 2 3วู้ สไลเดอร์น้อย อยู่สูงมาก เอ้ยทุกคน อยู่สูงเลย อ่ะ เอาไปสิ เดี๋ยวมาถ่ายให้เอาไป ตึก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 อีกแล้วว้าย ไปรอด้วย โอ้พี่เซนไปไหนเราไม่รู้มาต้องตะลุยด่านเนี่ย อ๋อเรามาตะลุยด่านกันอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ย1 2 3ปุ้ง จ้าเอ๋
หมาไปอ่ะ
อ๋อเปิดทางไม่ต้องหรอกมาไปข้างๆได้ นี่ด่านอะไรเนี่ยลูก ฮะ เกาะเป็นลิงเลย เกาะเป็นลิงเลย อ๋อขอลองอันนี้ นี่น้องซีบอกขอลองเดินอันนี้ เอาเดินไปสิ เดินไปเดินไป
แล้ว
อ่ะดูน้องซินเดิน น้องซินเดิน พี่เซียนดูหมาม้าง่ายมากเลยเนี่ย หมาม้าก็ข้ามอย่างนี้ นี่หมาม้าข้ามอย่างนี้เลย ง่ายมาก หมาม้าข้ามอย่างนี้ง่ายมาก เอาไป อีโยกโยกอย่างนี้อีกแล้ว ไป ว้ายด่านแบบนี้อีกแล้วอ่ะทุกคนมันเป็นใสๆอย่างเงี้ยหมาม้าไม่ชอบเลย มันมองไปมันรู้สึกมันน่ากลัวทุกคนเนี่ยโอ้ย มาม่าว่ามาม่าเฮ้ยน้องซินทำดีๆ เดินไปดีๆสิลูกเขาให้เดินน่ะ มาม่าเดินไปทางนี้ดีกว่านะ น้องซิน มาม่าเดินได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมาม่าเดินทางนี้ดิ เฮ้ย จะเดินได้ไหม ทุกคน เฮ้ยมากลางทางแล้วอะ ข้างล่างน่ากลัวมาก เนี่ย คือแบบว่าโอ๊ยหมาม่าอยู่กลางทางแล้ว เฮ้ย น่ากลัว เฮ้ย เฮ้ยมันสั่น เฮ้ย ถึงแล้ว น่ากลัวมากทุกคนเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
อยากเล่นอันนั้นแล้วอะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรเด็ก
อันนี้อะไรหมุนอ๋อเก้าอี้หมุน เฮ้ยหมุนอย่างงี้ น้องซินต้องนั่งดิน้องซินไม่นั่งเหรอเอากินข้าวไปหมุนไปเป็นลมแล้ว มึนหัวแล้วไหนเดินออกมาซิมึนไหม มึนไหมมึนหัวไหม เดินไปไม่มึน เอาไปเล่นอย่างอื่นต่ออันนั้นอะไรลูก อ๋อมันเป็นใสๆ
อ๋อ
ไม่มีอะไร
เริ่ม
มันเป็นใสๆหนึ่งสองสาม
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
ใส่เข้าไป
ไป นั้นไหม
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวมาม่าจะใส่ไปสองลูกเลยทีเดียว
ได้
ไม่รู้เหมือนกันกดเฮ้ยไม่เข้าเลยไออีกลูกนึงกด นี่หนูให้มันตรงๆเลยลูกแล้วก็กด อ้าว ได้หมดแล้ว
ได้
เดี๋ยวพี่เซนจะเล่นอันนี้อีกแล้วอ่ะไอ้บันไดวนๆอ่ะน้องซินเล่นได้ใช่ไหมเดี๋ยวเรามองพี่เซนใสๆนี่เดี๋ยวเดิน
จะไม่มีเสียงตะโกนแน่นอน
<laughs> ไม่มีเสียงตะโกนใช่ไหมเมื่อกี้ตะโกนดังลั่นเลยลูกอ่ะเดี๋ยวพี่เซนลงแล้วนี่ โอ้ ลงไปแล้วเจอแล้ว
พี่เชียน
เจอแล้วอาตามน้องซินไปมั่ง เมื่อกี้หมาม่าใส่ไม้ให้น้องซินเดี๋ยวดูนะ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
เดี๋ยวดูน้องซินเดี๋ยวดูน้อง
น่ากลัว
น่ากลัว น่ากลัว ลงไปแล้ว ลงไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
เยอะจังอะสิ
อะไร
ทุกคนมามาอยู่คนเดียวเดี๋ยวมาจะลงบันไดนะ บันไดอยู่ตรงข้างหน้าไปดีกว่าลงบันไดดีกว่า ขนาดบันไดยังน่ากลัวลูก เนี่ยดูสิ บันไดยังชันน่ะ
ไปดี
ทำไมไปไม่ได้
มาม่าเดินลงไปหาเด็กๆดีกว่า มาม่าไม่กล้าลงอ่ะ นู่นไปนู่นกันแล้วเด็กๆอ่ะมาลงบันไดแล้วกันนะ โอเค
มันไม่ขึ้นไปอ่ะ
ถึงข้างล่างแล้วค่ะ ถึงข้างล่างแล้วเอาไปดูเด็กๆทำอะไรกัน
ติดเนี่ย
ทำเนี่ย
ไปดูเด็กๆทำอะไรกัน
ไง
อ๋อเขาไปยิงในตรงนี้ เขาไปยิงในนั้นนี่
ไม่ได้ไม่รู้ใส่ไม่ได้ไม่รู้
ยิงออกมา ยิงให้โดนอะไรไม่รู้อ่ะโอ้ยยิง
ใส่ไม่ได้
ใครยิงใส่พี่เสีย ใครยิงใส่พี่เซียน มาม้าหลบก่อนเดี๋ยวกระสุนโดนมาม้า มาม้า อันเนี้ยทุกคนอันนี้จะเป็นเครื่องที่แบบว่าดูดขึ้นไปนะดูดลูกบอลขึ้นไปตรงนู้นน่ะมันกำลังดูดอยู่
มา
เออมันลงมาแล้ว อ่ะพี่เจนขึ้นไปแล้ว โอ้ยนี่มันไปเกาะกันอยู่ในนั้นนี่ไงเต็มเลยเย็นเย็นด้วยพี่เจนบอกว่ามันเย็นนี่มันไปกองกันอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็หยิบไปใช่ป่ะแล้วเราก็ไปใส่
ไม่อยากขึ้นไปทางไงอ่ะ
ใส่ปืน เอออ่ะพี่เจนเอาไปยิงลูกพี่เจนเอาไปยิง เจนยิงป่ะอุ้ย
ลองนะ
เดี๋ยวมาม่าจะยิงปืนนะทุกคน
ดูทางนี้
ใส่เข้าไป แล้วก็เร่งยิงใครดียิงพี่เจนดีไหม อ่ะหนึ่งสองสามโอ้ นี่อ่ะน้องซินกำลังปีนขึ้นไปนะคะ ปีนขึ้นไปแล้ว น้องซินชอบเล่นมากเลยสไลเดอร์สูงๆอ่ะหนึ่งสองสามอู้ อ่ะชอบวันนี้ อ่ะพี่เจนเขาจะไปเล่นอันนั้น เออพี่เจนจะเล่นสไลเดอร์ อ่ะขึ้นไปลงมาแล้วลงมาแล้วหนึ่งสองสามลงมาแล้ว ไหนอะ ลงมาแล้ว น้องอะ
น้องเล่นไม่ได้
อ๋อเขาไม่ให้น้องเล่นอ่ะโอเค มาม่าก็ไม่รู้ว่าหนูอยู่ลงมาแล้วพี่เซนอยู่ตรงนู้นเราขึ้นไปแล้ว อ่ะใครจะได้ลงมาก่อนเนี่ยหลายคนเหลือเกิน อ่ะ อยู่นี่แล้วลงมาแล้ว อ่ะน้องซินขึ้นไปใหม่นี่น้องขึ้นไปใหม่โอ้หลายชั้นเลยนี่ กี่ชั้นอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชั้นน่ะสไลเดอร์หกชั้น เอาปีนขึ้นไปเร็ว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 กดเป็นกำลังใจให้น้องซินหน่อยนะเอ้ยหล่นหล่น ปีนไม่ได้หล่นแล้วขาห้อยแล้ว ปีนเร็วปีนเร็ว อ่ะปีนได้ไหม อ่ะปีนเร็ว ใกล้ถึงแล้วทุกคนใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เออใช่ใกล้ถึงชั้นที่6แล้วโอ้กำลังขมักเขม้น กำลังขมักเขม้น ไปแล้วไปแล้ว อ่ะแล้วแล้วทุกคน เออ อ่ะเดี๋ยวจะโผล่มาทางนี้ละ เดี๋ยวเรารอน้องซินโผล่มาทางนี้ดีกว่า เออ เสียงออกมาทางนี้เลยอ่ะ3 2 1โอ้
ไหนเรียนหน่อย
หนีพี่เซียน หนีพี่เซียน อ่ะพี่เซียนก็จะลงมาแล้วพี่เซียนอยู่ข้างบนนู่น
แล้วน้องอ่ะ
น้องหาย เล่นหลายรอบแล้วเนี่ย ภูเขาไฟจะระเบิดแล้วเนี่ย ภูเขาไฟฮาร์เบอร์แลนด์ รอบเดียวดูน้องหลายรอบแล้วเนี่ยวื้อลงมาหลายรอบแล้วเนี่ย ปิวเลย ปิวเลยอ่ะอ่ะ พี่เซียนน้องซีบอกว่าให้แบบมาตามขึ้นมา ไม่รู้ไปไหน โอ้ระวังหัวด้วยนะทุกคน ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ตามไปตามไป ไปไหนอะลูกโอ้ต้องให้หมาม้าปีนอีกแล้วเหรอ
ใช่
มันเป็นอะไรอะมันเป็นสไลเดอร์อะลูก
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวหมาม้าตามขึ้นไปก่อนนะ อ้าวหล่นหล่นหล่นแล้ว แผ่นดินไหวแผ่นซ้อมแผ่นดินไหว ซ้อมแผ่นดินไหว
อะไรเหรอ
น้องจะลงอะไรให้น้องลงก่อนลูก ถึงแล้ว ถึงแล้วเร็ว อ๋ออันนี้อุโมงค์ไปโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยเขาให้กระโดดเหรอลูก
ไม่เหมือน
ฮะ
เลย
ไปไหนอะอันนั้นอะอุโมงค์
นี่เอา นั่นดีกว่า
อุโมงค์โผล่มาทางนี้ อันนี้ก็เป็นแทมโพลีนเดี๋ยวก็เจอน้องทางนี้เนี่ย ก็เจอกันนะ อันนี้เป็นแทมโพลีนแค่หนึ่งคน ห้ามนอนด้วย กระโดดได้แค่คนเดียว มันอันตราย เฮ้ยเขาบอกไม่ให้นอนมันลื่นใช่ไหม มันล้มมันลื่น ตามพี่เซนกระโดดมั่ง เอาไปให้พี่เซนกระโดดบ้าง
แล้วก็แบบ แล้วตีลังกาเลย
โอ้ยมันกระเด้งดีมากเลย มันกระเด้งดีมากเลย โอ้ยมีอีกมีอุ้ยเด็กกรีดกันใหญ่เลย ไปตรงอื่นมั่ง สตาร์ท
กดยังอ่ะ
หนึ่ง ตึง สตาร์ททำไมอะลูก น้องไปอันสีขาว อันนี้ไม่ต้องกดนี่ นอนลง
อันนั้นมีปุ่มไหม
ไม่มีปุ่มอันขาวไม่มีปุ่ม โอ้ ลงไปแล้ว โอ้ยโดนฝัง
พี่ได้พี่เป็นสไลเดอร์ไหม มีแล้วมีแล้ว ไปแล้ว
ชักกระแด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 ก
เดี๋ยวนั่งสมาธิก่อน
นั่งสมาธิด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็สนุกกันมากเลยนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่เซียนกับน้องซินไว้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บุยบุย
บ๊ายบาย
เย้
เย้